บรรยากาศประกวด Miss Universe ครั้งที่ 74
วันนี้มางานอะไร ว่ามา
National Costume
ดี
mu
เริ่มจากรอบชุดประจำชาติ ชุดประจำชาติของ Miss Universe นั้นไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่ ไม่ค่อยมีกิมมิคแล้วก็เดิน present ชุดกันแบบเดิมๆ ไม่ตื่นเต้นอะไรเลย ยกเว้นน้องวีนาจากไทยแลนด์นี่แหละครับ ที่เรียกเสียงกรี๊ดกันสนั่นฮอลล์แล้วก็ present ชุดได้แบบมี inner มีจริตสุดๆ ในฐานะที่เห็นวีนามาสักระยะหนึ่ง เห็นได้เลยว่า performance บนเวทีในวันนี้น้องพัฒนาขึ้นมาเยอะมาก จริงๆ ชุดนี้ควรได้ชุดประจำชาติยอดเยี่ยม แล้วก็เป็น finale รวมทั้งหมด ร้อยยี่สิบ ชุด ร้อยยี่สิบ ประเทศ ร้อยยี่สิบ สาวงามบนเวที รุงรังเต็มเวทีไปหมดเยอะไป ข้างล่างเวทีนั้นกองเชียร์กอโดลูปเยอะมากเสียงดังจริง จบรอบชุดประจำชาติก็ไปรออีก สองถึงสาม ชั่วโมงก็มาถึง preliminary ชุดว่ายน้ำโคลอมเบียปังมากหุ่นดีเวอร์ ต่อด้วยโกดิวัวสาวผิวสีจากแอฟริกา สง่ามากหรูหราและแพงสุด ตามมาด้วย Miss Universe ลาติน่าหน้าสวยจริต Miss Universe ชัดเจนรูปร่างดี ฟิลิปปินส์หน้าสวยมากแต่รูปร่างอาจจะยังเป็นรอง สาม คนที่ผ่านมานะครับ มาถึงวีนาจากไทยแลนด์ แทบจะไร้ที่ติทั้งรูปร่างหน้าตาการเดินที่พัฒนาขึ้นอย่างเยอะมาก แต่เสีย step ตอนจังหวะหมุนไปนิดนึง แต่ก็โอเคครับ ถือว่าดีมาก หลังผ่านรอบนี้ไปแล้ววีนาได้รับคำชมจากทั่วโลก แล้วก็ขึ้นเต็งหนึ่งของโพลทั่วโลกทันที มาถึงรอบชุดราตรีใจก็เชียร์โคลอมเบียมาตลอดแต่วันนี้ก็ไม่รอด แล้วก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันมิสจาเมกาเดินตกเวที แล้วก็เกิดการช่วยเหลือชุลมุนกันแบบนี้แหละครับ ต่อด้วย Miss Universe ลาติน่าตั้งหม้อมาวันนี้กับชุดราตรีสีแดง ก็ so so ครับ ไม่หวือหวาเท่าไหร่ และนี่เป็นหนึ่งในสองชุดที่ผมชอบที่สุดในคืนนั้น เป็นชุดราตรีที่ให้สีแปลกแต่สวยมาก ชอบมากครับ และชุดที่ชอบที่สุดในคืนนั้นคือวีนาจากไทยแลนด์นี่แหละครับ เท่าที่ทราบมาชุดนี้จาก จี แอล Garlet Design เป็นชุดที่เรียบหรู ดูแพงดูดี แต่มีรายละเอียดเยอะพอสมควร วีนาเหมาะกับชุดลักษณะนี้ที่เรียบหรูดูแพงและไม่รุงรัง
ผมไม่ได้นอนเลย
มาต่อกันรอบ final ตั้งแต่เช้าตรู่
นี่มางานอะไร
Final Competition
ของเวที
Miss Universe Thailand
น้องลูกกอล์ฟผู้ไม่เคยพูดชื่องานถูกต้อง เปิดด้วย Opening Show จากน้องเจฟและเหล่าสาวงามทั้ง ร้อยยี่สิบ ประเทศ ในฐานะคนไทยก็ต้องขอซูมแต่น้องวีนาไว้ก่อนนะครับ ในฐานะตัวแทนประเทศไทย และน้องวีนาก็สวยเกิน ส่วนน้องเจฟก็เก่งมากร้องสดทั้งงาน ได้ข่าวว่ามาซ้อมอีกรอบตอนตีสองตีสามก่อนขึ้นโชว์จริงตอนแปดโมง คือร้อง high note แบบสดๆ ได้ที่สุด นี่คือศิลปินไทยที่ดังระดับอินเตอร์ ขอปรบมือให้จริงๆ มาถึงการแนะนำตัวของน้องวีนาจากไทยแลนด์ ตื่นเต้นมากกล้องสั่นไปหน่อยนะครับ ชุดว่ายน้ำรอบ สามสิบ คนสุดท้ายโคลอมเบียยังเดินดีหุ่นดีเหมือนเดิม โกดีวัวอีกหนึ่งตัวเต็งจากแอฟริกายังทำได้ดีเดินดีมาก มาที่ชุดราตรีของกอโดลูป ชุดนี้เป็นอีกหนึ่งชุดที่ผมชอบ แต่ชุดที่ชอบที่สุดคือชุดนี้แหละครับ จากวีนาประเทศไทย เป็นชุดที่ adapt มาจากชุดไทยนั่นแหละครับ มีสไบแล้วก็ลักษณะดีไซน์คล้ายชุดไทยแต่สวยมาก แล้ววีนาก็ present ชุดได้ดีมาก แล้วน้องวีนาก็ถูกประกาศเข้า ห้า คนสุดท้ายเป็นคนแรก ไม่ต้องให้กองเชียร์ไทยลุ้นนาน และนี่คือ top ห้า นะครับ โกดิวัว เม็กซิโก เวเนซุเอลา ฟิลิปปินส์ และวีนาจากไทยแลนด์ และน้องเจฟก็ออกมาอีกครั้งกับโชว์ในรอบ Final Look ของ Top ไฟว์ Miss Universe ครั้งที่ เจ็ดสิบสี่ ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับ ได้แก่เม็กซิโก ไทยแลนด์ เวเนซุเอลา ฟิลิปปินส์ และโกดิวัว โชว์นี้เป็นอีกโชว์ที่เจฟเก่งมาก ตัดมาที่การประกาศผลเลยนะครับ รองอันดับ สี่ ได้แก่
Côte d'Ivoire.
ฟังเสียงผู้ชมในฮอลล์กันเอาเองนะครับ คงไม่ต้องมีคำบรรยายใด ๆ ให้ลึกซึ้งว่าทุกคนอึ้งทึ่งกันขนาดไหน และรองอันดับ สาม ได้แก่
Philippines.
รองอันดับ สอง ได้แก่
Venezuela.
ทุกคนอึ้งว่าทำไมเม็กซิโกถึงเป็น สอง คนสุดท้ายและได้จับ แล้วก็ถึงเวลาประกาศผลทุกคนฟังเอาเองนะครับ
Universe is Mexico.
สุดท้ายนี้ขอขอบคุณพี่ณวัฒน์มาก ๆ นะครับ ที่จัดอีเวนต์ดี ๆ ให้กับแฟนนางงามไทย และแสดงฝีมือคนไทยให้ชาวโลกได้เห็น